สบายดีพี่น้องบทสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเลย นี่ก็เข้ามาหาครอบครัวนางลอย ไปเกิดแต่ว่า ไปเกิดอยากอยู่บ่อยู่โทรมาบอกแล้วว่าให้อยู่ ว่าบ่อยู่อยู่บ่จัก เพราะว่า สื่อเขามา เออครัวมันเห็นแล้วแหละ แอมเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ แอมแล้วแล้วพี่น้องไอ้บ้าน เลือดครัว บนครัวไอ้กึก สิประมาณนี้ อืม ขึ้นต่อมาอีกอันนี้ คักแล้วบ้านนี้ ก็ต้องลงเนาะย่วงขึ้นนี่โลดนะบ้านนี้ แม่บอนั่งลอย บ่ต้องบ้านได้ขึ้นดอกอันใดก็คิดเบิ่งแล้วนี่ขวบนี่เลยแม่นบ่
ไม่
นาน แอบบ่ได้นี่นะ
ตั้งแต่หมู่บ้านพวก
เมื่อวานบ่ได้ไปทางใดบ่
โน
อ่ะเมื่อวานนี่เพิ่นอยู่
อยู่
โอ้ย
อันนี้ไปเกี่ยวข้าวว่ามันเมาแล้ว ตอนค่ำเขาหน้า
ใช้บอกให้อยู่ โทรมาเมื่อวานนี่บอกให้อยู่คือบ่อยู่
เรามาทำเลยเราเราโทรหาว่าว่าจะ
อ่ะ
โทรหามาทำหาโอ้ยเพื่อนเลย
โอ้ คือเป็นแนวนี้
มันเมาแล้วเกี่ยวข้าวก้อน
เดี๋ยวเขาก่อนได้บอกให้อยู่มือหนึ่ง
ตอนเพลงตอนที่แม่
ตอนเพชรที่มา โอ้ ตอนเพนสิมาบอกซะ
สวัสดีโอเค สาวลาย
เดี๋ยวบางหนาเย้ เดี๋ยวบางหนาแม่บ่เว้าถือกี่บ่เจ้ะ เนาะบุญมีสบายดี สบายดี สบายดีป้าลุง สบายดี สบายดี กินข้าวแล้วบ่
กินเลย
จะเอาตัวน่ะบ่ปอดนะ ตัวจกบ่
ขปอน แม่
กินบ่
ต้องกิน
นาน ตัวนั้นมันนั่นน่ะเด้มันมีมันมีอาหารมันมีพวกหมูพวกไก่นะ
เนอะ
คือตัวนั้นน่ะมันหกเดือน มีแต่จะเก็บเพราะมันบ่กินแล้วก็มีแต่เก็บไว้ให้เอื้อยเจ้าพุ่นแหละ
เนอะ
ไว้ให้เอื้อยเจ้าไปป้อนลูก ป้อนหลานเจ้า ตอนเที่ยงสิมาบ่ซั่น อืม ให้ลมพัดมาเลย ตัวหมอในเบิ่ง
ตอนเที่ยงสิมา
อ่า
เออเพิ่นบอกบ่
ไปเกี่ยวข่าวก่อนตอนเที่ยงชิมา
เออ ย่านนั้น ย่านเที่ยงงานขาที่
จักเถียงขาเถียงหยังเลยเดี๋ยวก็หู้เองเลยวะ
ย่านขาเที่ยงเล่าเพิ่งหั่นแหละ
กินข้าวแล้วนางลอย
เลย
กินกันยัง
ปลา
กินปลา
เลย
โอ้เป็นแบบออกมาละบาด ครับ ออกหัวออกมาที่อยู่ของผู้ลูกบาด แม่นว่านั่งลอย
อืม
เลย
อ่า
โอ้ยก็บอกกันยังหัวแหละแม่นถือต้องบ่อยากลง หวมไปโลด
เอฟ ซี แห่งว่า โอ้ยมันสูงไปบ่าวลาว จักสิว่าในใดที่เราไปเข้ากับการหมูกันมาเนาะ เออเอาเออเตาเขาไปดังอยู่พุ่นละ
สูงมันก็จะเป็นหยังนี่นะคันไดไก่ขึ้น
ได้ได้ได้โอเคอยู่เห็นดีนำ
เห็นดีนะเลย
เอาก็เห็นดีนำ
นึกว่าเห็นดีนะมันสูงโพด
บ่เป็นหยัง บ่นั่งลอยดังไพ่หนึ่งเขาอีกทีละบ่
เลย
เออ
สบายดีบ่ลาดี
โดย สบายดีอ้าวให้ เอาไว้ให้บาจ่อยน้ำเด้อ
อมตะขาบ
อ๋อโทรบ่ดังไพ่ครับส่งให้นางไว้นี่ของเจ้าบ่
ได้
กางเกงลิง นี่นี่มาขีดว่าหยอกเลยนี่
นั่น ขนาดเจ้าก็ยังขี้ขวมมันก็ยังเจ้าก็ยังขึ้นทางนี้ขวมทางนี้
บ่มาลองทดลองเบิ่งซื่อๆว่า
เออ
มันแน่นหนาพ่อบ่
มันเลยมันแหน่นอยู่ มันแหน่น โอเคแล้วครัวนะ ใส่ได้แล้ว
เนี่ย
ผ่าน
ใช้ได้ที่เราไปครัวบ้านๆเขาอยู่กันแบบนี้แหละ ดีแล้ว ดีแล้วหมอแหกแต่กระโปงก็ให้ว่าอีพีเบิดบ่ให้ค้นกับไปใน
อืม
เด้อดำๆดิมๆนี่ตั้งอีพีเบิดโลด
เลย
อืม
เออบ่ต้องเอาเข้าไปพูด เหลือแต่อย่างเดียวบาดนี้คือการมาน่ะพูดมามันจะขึ้นทางนั้นต้องเห็นแบบ ประตูปิดไว้พี่น้องเอ้ยทางนั้นเนาะให้มาขึ้นมา บ่ซันล่ะมันขึ้นมาล่ะ
กินเบิด
ของอยู่ของกินมันก็ตอกเรียบเบิด
เทน้ำลูกจานหนึ่งหูอยู่ว่ามีหยัง
เออ
ยาแก้ไอเวลาไอแล้วอมไว้
อะไรนะ
อมเทื่อละสองสามเม็ด
อืม อืมได้เถอะ
ลูกเจ้าก็ให้อมโลด
เลย
มานั่งลอย หัวเจ้าบ่เห็ดนี่
ไม่เห็น
เห็ดกับไผ่
เห็ดผู้เดียว
เออเห็ดผู้เดียวบ่ โอ้ยจะตากมาพริกบ่นี่หรือว่ากระโตกกันเข่าใส่กินบ่ ฮะ
หมกพริก
แล้วว่ากระโตกใส่พริกของอยู่ของกิน
ตากยังหันเลย จะอีจะอีจะอี
เขานี่ก็ได้อยู่บ่
ว่า
เขาทางนี้ได้บ่
เสือแล้วนะเจ้าก็สิเข้านี้
ได้
ได้ว่าซั่น
ขนาดมาคอย
มา
มานี่ขึ้นทางนี้
มามันขึ้นได้อยู่นี่ว่ากันได้
มาขึ้นทางนี้
ได้
มาขึ้นมาได้เลยติ
เป็นยังมาสิขึ้นบ่ได้โอ้ยมันขึ้นรถมันก็เต้นขึ้น
บ่ได้คอยเอาลง
เออ
มาก็ขึ้นทางนี้ลงทางนั้น
มาคอยเลย
เนี่ยช่วยพวกนายเจ้ากระย่ายมาพี่โรและสนางไว้ให้ พวกกะละมงกะละมังช่วยเดี๋ยวมาพี่ไว้ใช้พี่โร
เฮ็ดหาดนะก็ได้เฮ็ดหาดนั่นเด้เฮ็ดหาดว่างๆมันสั่นนะ
ใช่
เฮ็ดบ่เป็นบ่เฮ็ดบ่ได้บ่
เป็นห้านบ่
อ่า
ห้านอยู่ในไสอีก
เอาเฮ็ดแบบคือในเฮือนแม่ลุงหาเด้ เฮ็ดมาแล้วครับปวบถ้วยใส่นะ
มันบ่นอนหมาล่ะ บ่ว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใคร
ตอนแรกก็แนวกวบถ้วยนะออกมา
เสื้อไผอันนี้ คือว่ามีแต่ขี้แท้นี่เอายอไอ้แงะอยู่นี่
สีมันมี
เฮ้ย มันเช็ดขี้ลูกว่านี่ทิ่มอยู่เอายออยู่นี่
อันนี้
อ่าน
คอยบ่รู้นะของมัน
เสื้อเจ้า
ไปบ่ฮู้ได้กะเจ้าเองอะไรเสร็จใช้สิเสร็จจ้ะ
เออ
มาขึ้นนอนอยู่หั่นคน
นี่
ตกอยู่ตาราง
นางลอย ขนมนี่บ่กินแล้วบ่เนี่ยคือทิ่มสาดไปนี่
กิน
บัดเพลงไปกิน
กินบ่เบิดบ่เนี่ยทิ่มสาดไปนี่
เอาไว้อยู่หั่นละ
ครับผม มาอยู่มากิน
มาได้สิกิน สิหลายหลายหลาย
อันนี้คือบ่ได้ ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเด้อพี่น้องเด้อคือบอกเขา
บ่อะไรเช้าไร
ฮะ
ไปสิบอกเจ้า
ว่า
บ่ บ่นงให้ไผหาย
ฮะ
บ่นงให้
ให้ยัง
ไปเอื้อยคอยให้
ให้เฮาบ่ได้
หายแต่เมื่อวานพุธ
แต่เฮิงนะ
แต่ห้องแล้ว
อุ้ย ข่อยฮู้แล้ว ข่อยจนไปอันนั้นแล้ว
เด้อ
บ่ได้มีหยังแล้ว
เด้อ
บ่ได้มีหยังได้นะบุญมี อ่ะอ่ะ อ่ะแม่นหยังก็กับขาตั้งกล้องข่อยนะ บ่บ่ไปทางใดเลยเจ้าบาทนี่
หยับจับ
โอ้ย
เบิ่งคักเลย
โอ้ย โอ้ย เออเอาส่งคักๆ
ไงล่ะ
โพดพักแล้วบ่นี่
พดแล้ว
โพดแล
พดมื้อเช้า
อู้ข่อยสิมาเบิ่งเจ้าโพดพักอยู่
อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าให้เฮ็ด เอ่อ ตรงมุงบันไดเนี่ยนะเนาะเฮ็ดหลังคา จะเป็นทางขึ้นไปเนาะ เอาสองคนเสาก็คือเสาของอันต่างอะไร เพิ่นที่ราคาประเมินมาแล้วห้าแสนกีบเพิ่นว่า เนาะเสาของเพิ่น แล้วก็ค่ามือ ทางให้ให้แต่ทางบาลาวนี่ ซื้อไม้สี่แปดประมาณสามโตสามเจ็ดนี่แหละนี่ไม้สามเจ็ด เจ็ดมาสี่แล้ว
อ๋อต้องได้ซื้อใหม่เข้ามาอีกบ่นี่
อะไรก็สร้างกะสีสามแผ่นเบิดเท่านั้น ในสิ่งที่เราได้ซื้อมา แต่ยังบ่มีงบตรงนี้เด้อคือแบบ สอบถามราคาไว้คร่าวๆซื่อๆเนาะคาดว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ถ้าว่านั่งไว้มีบุญวาสนาอีกนะอืม มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยเลือกเข้ามากัน ขอให้เขาเฮ็ดแบบ ประตูปิดนี่เลย รวมทั้งอันบันไดให้เลย
เราว่าเฮ็ดให้ได้อยู่เราว่ารวมหันเลยหาแสน
เนาะไอ้เกิ่งน้อย เกิ่งน้อยเอ้ย กินอีหยังอ่ะนะ โอ้ทาแป้งเด้นางลอยมื้อนี้ ทาแป้งอีกเนาะ
แม่นใช่บ่
กินข้าวก็ยังลอยมื้อนี้
กินกับปลา
เออ ใช้ปลาน่ะ
หมดเลย
เบิดเลย
ดู
ใครไปหาปลา
ปลาแต่เจ้าซื้อมา
โอ้ ยังบ่ได้เบิด
แล้วว่าผัวไปเยือง
แล้วไปเยืองเมื่อยมาได้ไป เกี่ยวข้าวเมื่อยมาได้ไปเลย
เออ ช่วงนี้ผัวเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
เลยบ่ได้ไป
มาได้ไป
บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮ็ดเวียก ไปเกี่ยวข้าวซอยอ้ายจักมื้อแล้วไปซอยลุงน่ะ
สามมื้อ
สามมื้อแล้วไปซอยลุงแก้วเจ้าน่ะ
โดย
เจ้าคือบ่ลูกไปซอยนำซะ
พอบ่ไป
คือ
ผัวให้เผาเฮือน
คือบ่ไปทั้งผัวทั้งเมียโลดลูกก็ไปปาไว้อยู่เถียงผู้ให้ลูกไปเอาอยู่เถียงผู้
โดย
ยิงเฮือนก็ล็อกไว้แล้วก็ได้
เออเฮือนก็ล็อกไว้ก็ไปแหละ สุมเจ้าสิอยู่ว่าพี่ช้างเผาไว้หยังในเฮือนนี่ บ่ยากได้ข่อยมาบ่เห็นก็บ่ยากข่อยตามไปฮอดไร่นาผู้ก็ได้ คันเอาพื้นว่าคันว่าอยากไป คันว่าอยากไปซอยทั้งผัวทั้งเมียหั้นนะเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลนี่เขาก็ย่างไปก็ได้ ลุบนี่นะ
แล้วมันไม่นะ
เราก็สิเอาลูกเราไปตากลมตากแดดให้แหละ
ตอนเที่ยงจังสิมา
สิมา
กินเบิดแล้วข้าวน่ะ
ยัง
บอกผัวอยู่บ่
บอกเลย
ได้ข้าวมื้อนั้นใด
<laughs> โดย
บอกว่าแนวใด
ไม่ได้ว่าแบบใด
อ้าว
บอก
บอกกบไปลบมาอยู่บอกบัดว่าบ่ได้บอกว่าแนวใดบาดนี้
จะบอกกี่บ่ไผเอาเขามาให้
โดยเขาบอกแล้วแบบมาลาว
จะต้องทำให้เข้าใจ
แล้วเราเอาข้าวมาให้
มาลาวเขาให้
ผัวดีใจอยู่บ่
ดีใจ
เออ
จะไปทำ
ดีใจอยู่เนาะ
โดย
บ่ได้ตีบ่ดีว่าคือเอามาน้อยแท้จังซั่นจังซี่
บ่ได้ตี
เออ บ่ติจังซั่น บ่ติข้าวเปลือกบ่เลือกข้าวสารไผสิติของกินของทานนางลอย ลอยเอ้ย บ่าวลาวบอกมื้อน่ะเจ้าลืมบ่
เนี่ย
บ่าวลาวว่าให้ผัวเจ้าเก็บข้าวเด้อสังกะสีนี่เก็บข้าวตะลงตะลางเอามาเต็งไว้อยู่ตาราง
เอาลุงคอยไปไปเอามื้อเช้านี้กูคือว่าเห็นไปเอา
ฮะ
สังกะสี
สังกะสีอยู่ไส
นี่เด้
ลุงสิมาเอา
โดย
โอ้
แต่ปะยัง
เออเออลุงลุงว่าสิมาเอาบ่
โดย
ของลุงด้วยสะ
เออก็แม่นแหละของลุงเขาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บ่แม่นของเขา
เออตอนนั้น ที่เขาอยู่เฮือนเซหั้นนะที่ว่า ว่าลุงให้ว่าซั่นบัดแล้วบ้านนี้มันเหลือใช้แล้วก็ลุงก็สิเอาเมื่อบัดนี้ แล้วก็จะเมื่อมุงขี้ไผหรือมุงอิหยังเล่าแหละ
มงอันนี้เด้เขาจะตอกมาห้องหนึ่งอันนี้
เออ เออ
ก็จะเอามือมงแล้วบาทหนึ่ง
ลุงสิมาเอา
เช็ดเช็ดเช็ดบุมีเช็ดกันกวางเอ้ยเช็ด
เช็ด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 ยังเฮ้ย ห่วยแม่นยังก็ได้นี่เนาะ
และอีกเรื่องหนึ่งเด้อนางลอยเด้อ เจ้าฟังเด้อ
เนี่ย
ขยงขยะนะ จะกินแหละทง กล่องข้าวซิลิลงซิลิเจ้าอย่าโยนไปข้างน่ะเด้อ
โดย
เจ้าจะโยนขวบหัวไปผู้เด้อ
โดย
มันดูหกเกลื่อนอยู่ขาวหุ่งอยู่ จะนอนเข้ากับห้ายชุมเจ้า เก็บใส่ธงผู้สันไปใส่ธงผู้บอลนั่นกระสอบนะ
บ่จอยไปมาบ่
เว้าไปแหละฟังบ่าวเล่าเว้าก่อนกว่า
โอ้ก็พังแล้ว
ถามหาบ่าวจอยแหละกินฮอดบ่าวจอยบ่
ว่าบ่จอยมาเมื่อวาน
เทิงหาใด
แต่จะไปมา
มามื้อใด
แต่ว่า
เออมากับไผอะนะ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว พังแลให้ปฏิบัติตามเด้อให้เฮ็ดตาม
โดย
บ่แม่นสิโดย ลาวเทิงได้เฮ้ย <laughs> โดยโดยอยู่ ขนาดผัวว่า บ่ให้ไปเกี่ยวข้าวว่าสิมาตอนเที่ยงว่าซั่นเออ
สิมาตอนเที่ยง
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิมาบ่ตอนเที่ยง มากินข้าวอยู่พี่บ่
แม่
เออสิมากินข้าวอยู่พี่ ลืมถามมัน เออมันโกนลงเลยเนาะนี่หรือว่าเขาอัน บอนนี่นะ แป้งนี่
จ้า
เขามากบใหม่บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
เขาถา
หรือเขาแปลงแล้วบ่นี่นางลอย
ยัง
อันนี้เพิ่นแปลงบ่
ยัง
เขาถาอันเปิดประตูเลย
อืม
ถาแปะเอา
อืม
ให้มาทางอันนี้นะ
พ่อแม่จะให้แกะประตูแล้วสร้างแกะให้แบบนี้บอก
อืม
หรือเอาสิวมาเซาะไม้บ่ บ่นางลอยไผเฮ็ดอันนี้
หึ
อาย
บอนประตูมันติดนี่
อายพอนุช
อ่าเขาแกะแบบนี้
เฮ็ดแต่เฮิงเฮาใด
แต่แต่หึงเลย
เพราะว่ามือจะบอกให้เขามาแกะ
บ่ บ่แม่นเฮ็ดมื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ อันนี้หลอกข้างในบ่นี่
พวกค่อยลอก <laughs> ลอกแล้ว
ฮะ
ต้องใส่เอามาเลยนะ บ่ให้เขาเลย
เอามาแล้วบ่
ไปยัง
อันผัวเจ้าเอาอันของรักษามาแล้ว อภีมาแล้วบ่
ยัง
เออยังบ่ได้มาอยู่
โด ยังบ่ได้เอามา
<coughs> ตอนเอาผีมาอยู่พี่น้องเลย เป็นหยังบุญมี อยากกินนมบ่ จะส่องเบิ่งแล้วห้องน่ะในห้องในเฮือนน่ะส่องเบิ่งแล้วบ่
อืม เป็นนะ
เบิ่งบ่าวลาวสิส่องเบิ่งก่อน เออลืมถามที่นอนเป็นได้นอนม่วนบ่
บ่บ่ขอสิเขาไป
ม่วน
ผัวขึ้นนอนนำอยู่นี่
นี่ฮะ
บ่
เออบ่กระบ่าวลาวบอกเลยเด้
เอาเบิ่งห้องนอนบ่าวลาวเอ้ยเนาะห้องนอนมา
คันผัวนอนก็สิเป็นนอนสี่คนได้นางหลอย มันก็สิมันก็สิแคบเนาะ
ห้องนอนนางลอย
ไปหานางแดงบ่
คิดว่าผีมายังบ่ได้มาดอก
อยู่ไส
ไปหานางแดงบ่บ่
บ่เขาบ่ไป
เอาขี่รถไปนะ
ที่รถไปดิเขาบ่ไป
ตอนเที่ยงจะมา บ่ไปเบิ่งบ่เอื้อยเป็นจังไดบ่ไปเบิ่งร้านหน่อยบ่
บ่
เป็นหยังจังบ่ไป
บ่ไป
บ่อยากไป
ไม่อยากไป เตียอยากนอนเลยแต่นะ
มันบ่ทันนอนบ่แต่เช้ามานี่ เงาะอีก บ่ทันนอนบ่แต่เช้ามานี่
ยัง อาโกย
อยากกินนม
เมื่อเช้านี่ก็
เป็นหยัง
ตอก มันตอก
เบิดตอก ตอกในไส
พูด เดือนไอ้พอ
ตกอีหยัง
จักเงาะตอกตอกหยังบาดนี่
เขาบอกเข้าใจจังหวะในนางลอย
ตอกเกี่ยวข้าวนะบ่
โดย
เว้าไปบาดนี้เบิดตอกเกี่ยวข้าว ตอกมัดข้าว ตอกเวลาไปเกี่ยวข้าวแล้วเขามัดนะบ่ บ่ได้เข้าใจ
มองเห็นยังเกาะ เขาเห็นยังเกาะ
ทิว ทิวอีได้กล่อมลูกนอนอยู่ทิวทิวทิว
เอ อ เอารับเลยแหละ รับเลยแหละ
เออมันอยากนอนเนาะ
อืม
รับง่ายดี
ทิวสองบาทรับเลย
เด้ห้องนะ ห้อง อ่านคนกับผีอยู่แต่ผีไม่อยู่กว้างขวางกว่าคนคอมเมนต์อะไรแล้วเอาไปต่างๆนานาพี่น้องเลย เนาะ ว่ากันห้องอะนะ เด้คือข่อยนะว่าผู้เอาข้างนะผู้ ผู้ข้างอัน ของเยี่ยมนะ เบิ่งทางไหน
ข้างบงเยี่ยมนี่แหละ
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ เอาขันอย่างไรพี่
เออแล้วเขาเสียนเอาตอกแป้นให้ใช้
ตอกใส่นี้เลย
เดี๋ยวตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็ตอกใส่นี่ นี่นะ ขนาดนะเอาไว้นี่ หรือสีใส่ทั้งทีก็ได้พี่ข้างนี้ ขอโทษขออภัยนะ ก็ได้แต่ว่าขันเอาอะไรเสียนะ แม่นบ่ ได้ก็บ่จักนำเขาดอก มันก็ใส่ก่อน ใส่ก่อนแบบถึง อันนี้ใส่ก่อนอยู่ เจาะมือโลด
ต้องใส่ไว้แบบนี้แล้วประตูใหม่นะ มันแต่งเสียนั่นไปเปิดไว้ตลอดโอ้ย แห้งตกลงตกลง
อันนี้ยังใส่ผัวนอนอยู่นี้นี่ บ่ผัวนอน นางหัวยำเนี่ย นางนม นางนม ยังก่อนนามสกุลยังเนาะลืมชื่อ
วงพาณิชย์
วงพาณิชย์
ขอยังจำได้สวย ให้เรานั่งลอย นางนมวงพาณิชย์
อันนี้บ่ของกินตอนเที่ยงบ่
ไม่
เดี๋ยวหัวปลาอยู่หัวหนึ่ง
หมดเลย
ผัวสิมากินอันนี้บ่มาตอนเที่ยง ฮะ
จะผัวหรือเมียและสิกิน หัวปลา
ปลากระป๋องอะไรเอ้ย
อันนี้ยาเนี่ย คอยแบ่งให้ ลูกสั่งสามช่องเลยนี่ เอาไว้เขาอม เวลาเขา เป็นไอเป็นอย่าง คือนางร้อยนี่จักสิกล้าอมหรือบ่
มันจะเป็นหยัง
เอายาโมกาได้ยาพิษกรรม มันหึ่นมันยัง
ยาก็สิผิดกรรม ยาผิดกรรมก็ค่าอยู่ในนี่แหละฮะนางลอย ลูกสาวจะไอนะให้อมรสทีละเม็ดสองเม็ด
มันเพ่งทำไอ
เออให้อมรส อมแล้วมันสิเย็นในคอมันสิบ่คอมันสิบ่แห้ง เก็บไว้ จะหน่อยไอเลยจะไปจักอันนั้น ยาแก้ไอ ตาตะขาบใช่ปะตะขาบห้าตัว เพิ่นว่าดี ดีอยู่แต่ว่าเฮาเลยโอ้ย ยอมเวลาอมแล้วพอจากหัก จักมันเป็นหยังยาดีมันจะเป็นแบบนี้ประจัก <coughs> น่ะ คันว่า พอมาบ่ได้ กาตะขาบห้าตัว นี่มันเป็นเม็ดนะ
มันเป็นมันวะ อืม
โอ้หมูดูหะ
แซ่บ หวาน
คนอะไรอะไรเป็น
ไปเป็นนายกับบ่ต้องอมเนาะ ขนมน่ะกินเบิดแล้วบ่
นะ
เหลือจักกล่อง
นั่งร้ายอยู่บ่
นางลาย
กินจนถิ่มไปน้ำเตียงกินจน แกอันบอกนะไอ้ลูกสาวจันนั่นบอกกับบุญเพ่งนะ ให้เอาไปกินเอาไปกินทีละหน่อยบอกให้เอาไปกินถิ่มน้ำ
คนก็หลายแล้วกินบ่เบิดมันก็ถิ่มนำ
กินบ่เบิดเลยถิ่มน้ำนะเวลาบ่มีกินเด้
มาแล้วยังเฮิงเด้อบ่าวลาวสิซื้อมาให้เพราะว่าขนมมัน เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาให้นี่กองสิท่วมหัวแหละ มื้อนั้นน่ะ ให้กินอยู่เดือนหนึ่งเด้อ
เลย
กำหนดให้กินเดือนหนึ่งขนมน่ะ
สร้างไปใส่นี่
ไป ไป ไปเป้า
ไปเป่า
ดู
เป็นหยัง
จักแหละเจ็บๆอ่อนๆนี่แหละ
เจ็บอ่อนๆ
ไปเป้า
ไผเจ็บ
แนวนั้น
ผัวหรือเมีย
เมีย
อ๋อไปเป่าเมียบ่
แม่นไปเป่าเมีย
อยากฮู้ว่าอยู่ เดี๋ยวสิเอาอัน อันรูปเก่าๆให้เบิ่งก็ตอนอยู่เรือนหลังเซๆน่ะ เบิ่งสภาพเจ้าของ จำได้อยู่บ่ว่าเป็นแนวใดอยู่ฮะ บ่ลอย จำได้จำเจ้าของได้อยู่บ่
อยู่ไผบ่ได้
อยู่ไผบ่ได้
เลย
ก็บ่ได้กินหยังอีก
ไปกินหยังอีก
ผัวก็บ่ได้อยู่ ผัวก็ปล่อยให้แต่ลูกกับเมียอยู่ ตามมีตามเกิด สิให้นางเฮ็ดหยังวะมื้อนี้ บ่ บ่ให้เฮ็ดหยังติ ลอยบ่ได้อาบน้ำบ่
อาบแล้วมื้อเช้า
บ่ลอย
ซักเสื้อผ้าลูกแล้ว หึ
ยัง
ยัง เก็บมาซักรถผมลูกนอน เอฟซีแห่งว่าเสื้อผ้ามันบ่ซัก
แม่น แม่นลูกนอนให้ซักเสื้อผ้า
เสื้อผ้าบ่ซัก ลูกน้อยซักเสื้อผ้า
วันเพ็งไอเมื่อคืนนี้ก็
ไอ้กินขนมหลาย
กินคอมันไอไอ
ขนมนะจ๊ะ
หมดคืน
เออขนมให้กิน
ยังกินเรื่อยๆเรื่อยๆขนม
มาพี่เลย
เอาสิจบคลิปไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องใครมีคำคิดคำเห็นคอมเมนต์ใดๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ เนาะแล้วก็ ภาวะผู้หลักผู้ใหญ่คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว เอ่อเกิดความแบบว่าเมตตาสงสารนางร้อยอีกเนาะอยาก เอ่อซอย
จ่อยยัง
สมทบเฮ็ดนี่แหละหลังคาหัวบันดงบันไดนี่ร้อยอยากได้อยู่ อยากมุ่งหลังคาอีกบ่บันไดนี่
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วยกมือขึ้นพอแล้วว่าสิ
พอแล้ว
เอานบให้นบพอแล้วว่าสิร้อยพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วสิ
เอฟ ซี ว่าซั่น
ว้าวบ่มงหลังคามงมงบันได
พอแล้ว
มงบ่ให้มันพ้นเปียก
มันเบิดหน้าพ้นแล้วพอแล้วบ่
มันหมดทนเลย
เออนางร้อยว่าพอแล้วได้พี่น้องเอ้ย พอแล้วนางว่า พอแล้วก็พอแล้วเนาะเจ้าของเงินผู้อยู่เขาก็ว่าพอแล้วเขาว่า
อืม
ห้องน้ำได้สอยอยากได้อยู่บ่บัดนี้
ห้องน้ำเลยว่ะ อยากได้อยู่
โดยห้องน้ำมันอยากได้ อ่าเรื่องห้องน้ำก็สำคัญคือกันบ่แม่นหยังดอกย่านนางไป เอ่อไปเป็นลมไปเป็นโรคกำเริบอยู่กลางป่ากลางดงอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ คันว่าอยู่ในห้องน้ำเออก็ใกล้เจ้าของก็ยังว่าแบบว่าสิได้เห็นกันง่ายเห็นกันไวสิได้ช่วยกันทัน
ซักก็สิบ่เป็นหยัง
ซักก็สิมีผู้เห็นแน่อยู่ในเรือนในซานเจ้าของ อันนี้ไปซักอยู่กลางดงกลางป่าโห <coughs> ตกน้ำตกใน ตายถิ่มบ่มีผู้เห็น บ่แม่นหยังดอก เออนางว่าพอแล้วพี่น้องเอ้ย พิจารณาเอาเด้อผู้หลักผู้ใหญ่เอ้ย นี่ เพิ่นพอแล้วที่เฮ็ดหลังคา ตรงบันไดนี่ พอแล้วนางลอยว่า พ่อกับพ่อแล้วเลย <coughs> แต่ว่า เบิ่งกอกนี่ คือเขาบ่ได้คอยสูบน้ำนี่แหละคือบ่ได้เปียกเลยพื้นแถวนี้มันบ่ได้อาบน้ำนั่นนี่บ่หรือกอกเพอีกแล้วบ่
อืม โอ้ย
ยังยังบ่ได้เพ
หัวจะมายามมื้อแลงไปอาบน้ำอยู่ไสนางลอย
พูดแล้ว
อยู่นี่
ไปอาบอยู่พู
โด
เออ ความมักง่ายของคนเฮา
สู้บ่ไหวแล้วคอยยานะยาคือกัน
สู้บ่ไหว
บ่ไหวแล้ว
เจ้าได้ไปอาบอยู่ไสซะ
อยู่นี่
อ่ะ
ไปอาบอยู่พุ่นคือกัน
โดย
เป็นหยังคือบ่อาบกอกเจ้าของนี่
สูบบ่ไหวก็ยังว่า
บ่
มันเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้สู้
คือบ่สูบอาบกอกเจ้าของ มันหนักซะบ่
บ่ได้นะขอยอยากได้ไพ่
ข้อยอยากได้ไผ
โดย
ไผหยัง
ไพ่
ไพ่แบบใด
ไผคือแม่นุชนั่นแหละ
อยากได้ไพ่เขาว่า เอาคือบอกขอให้แม่นุชต่อมาซะ
เออบ่มีผู้อื่น
ก็ขอละที่อยากได้ไฟก็ เอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้นั่งรออยากได้ไฟ คือความหมายนี่เมื่อยสูบน้ำทั้งผัวทั้งเมียเลยตอนนี้ขี้คร้านบ่อยากสูบนี่อยากใช้ไดพุ่นเสียบไฟ เอ่อปั๊มขึ้นมาเลยนะก็ดี ป้าโธ่ ตายตายงานงอกอีละบ่าวลาวบาดนี้ นบมือขึ้นอยากได้ไฟก็ดี นบมือนี่แม่ขอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แม่
ขอผู้ใหญ่ใจดีให้ซื้อให้ไผเด้อ
โดยอยากได้ไฟบาด
อยากใส่ใด อยากได้ไผ
ผัวจะบอกบ่นี่
บ่บ่ได้บอก
เออเจ้าคิดเอง
ก็คิดเอง
เออ อยากได้ไฟ แต่ว่ากอกเขานี่ก็
สูบเนี่ย
เออก็ยอมรับอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมันมันมันฝืดแหน่จักหน่อย
เดี๋ยวสูบ
แต่ว่ากอกนางแดงกับมัน นางพรวิไลเพิ่นน่ะบัด
สูบง่าย
มันเบาตัวน่ะบ่ได้สูบหนักแบบนี้อันนี้มันอยากหนักมันฝืดก็บ่ฮู้สาเหตุ
หนาวเพิ่นขึ้น
เออบ่ฮู้สาเหตุคือกันนะว่ามันอยาก
เขาว่าน้ำหน่อย
เขาว่าน้ำน้อย
อืม น้ำหน่อยพวกนั้นแหละบอก พวกเอื้อยเอื้อยนางร้อยแหละบอกว่าน้ำมันน้อย
ตายตาย
ขันน้ำแรงเนี่ยบ่พอเลยน้ำ
อยากได้ไฟพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคน้องคลิปทำเนี่ยขอบคุณขอบคุณในมือเสมอ
ไฟเด้อ ได้ไฟได้ใด
กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี
มันเมื่อย น้ำก็บ่ค่อยได้สูบ